วันนี้หมออยู่กับคนไข้เก่าของหมอ เคยยิงซ่อมผิวชั้นบนกับหมอ ผิวชั้นบนเด้งมากนะเด้งจนเพื่อนทักเลยใช่ไหม <laughs> มาเล่าให้หมอฟังนะครับ วันนี้ก็เลยจองโควต้ามาซ่อมผิวชั้นบนเป็นครั้งที่สองต่อเนื่อง
หมอซี Doctor Inspire in Love Indy คุณหมอพ่อลูกสาม
เอามีใครบ้างอยากหน้าเด็กแบบไม่ต้องเสี่ยง ไม่ต้องไปอัด Filler เยอะๆ ไม่ต้องไปผ่าตัดดึงหน้านะครับ ช่วยคอมเมนต์มาบอกหมอหน่อยนะครับ เคยรักษาอะไรมาก่อนหน้านี้บ้าง แล้วทำไมสุดท้ายซ่อมผิวชั้นบนกับหมอสี่
ว่าผิวชั้นบนมันเหี่ยวอะค่ะหย่อนคล้อยไม่ตึง
อืม
เคยไปหมอกระเป๋าอะค่ะพวกฟิลเลอร์ปลอมอย่างเงี้ยค่ะมันปักตกอะค่ะ
อืม อืม อืมอืม
ยกไม่ขึ้นนะคะบางทีก็ปักเบี้ยวอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ใช่แล้วค่ะ ก็เลยเข็ด
เออเข็ดไปเลยใช่ไหมหมอกระเป๋านี่ไอตอนทำราคาถูก
ใช่ค่ะ
แต่พอตอนแก้นี่หนักกว่าตอนทำ
ใช่ค่ะ หนักค่ะ
หนักเลยใช่ไหม
แก้ยาวเลยค่ะ
โอ้
แล้วก็
อืม
ดูไลฟ์สดของหมอซีอะค่ะให้ความรู้แบบตรงจุดดีอะค่ะ
อืม
แล้วก็รีวิวก็คือแบบเป็นคนไข้จริงๆอะค่ะมั่นใจอะค่ะ
อืม คนไข้จริง อืม
ก็เลยตัดสินใจจอง
อ่าตัวบูเต้เป็นคลื่น monopolar อาร์ เอฟ ที่ซ่อมผิวชั้นบนให้แน่น กระจายพลังงานเป็นรังผึ้งทำให้คนไข้หมอไม่เจ็บ แล้วพอมายิงต่อเนื่องทุกปีทุกปีผลลัพธ์ระยะยาวจะว้าวมาก หลังจากได้ซ่อมทั้งผิวชั้นบนด้วยอาบูเต้ แล้วก็มีการฉีด Filler เสริมกระดูกผิวของเราเป็นยังไงบ้าง
หน้าตึงค่ะ แน่นหน้าแน่นขึ้น
อ่า
แล้วก็ยกกระชับขึ้นนะคะ
เด้งไหมผิวเด้งไหมเออแล้วเวลามีเพื่อนมาทักว่าผิวเด้งผิวแน่นเนี่ย
ผิวเด้งเลยค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
ตอนแรกเห็นแต่ตา แล้วเขาก็จ้อง
เออ
พอเปิดแมสใช่
ใส่แมสอยู่ใช่ไหมเออ
พอเปิดแมสมาก็อื้อหือร้องอื้อหือตึงมาก
เป็นยังไง เออพอเปิดแมสออกมานี่เพื่อนอือเลยใช่ไหมบอกว่าหน้านี่ตึงเด้งมากเลยใช่ไหม
ดีใจค่ะ ยิ้มเลยค่ะ
โอ้ยิ้มแก้มปีเลยนะทำไมถึงคิดว่าอยากจะต้องมาทำต่อเนื่องต่อ
ใช่แล้ว รอบแรกทำดีแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็คือถ้าเบิ้ลต่อเนื่องคิดว่ามันน่าจะดียิ่งขึ้น
เออ
เวลาจับหน้าอย่างเงี้ย หน้ามันแบบ หน้ามันเล็กแต่มันแน่นนะคะมันเนี้ยค่ะ
เอออยากให้เด้งเด้งขึ้นไปอีกใช่ไหมเออเหมือนเวลาคนเราออกกำลังกายนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายต่อเนื่องระยะยาวร่างกายก็จะดีมากผิวก็เหมือนกัน ถ้าเราซ่อมผิวชั้นบนต่อเนื่องเนี่ยผิวระยะยาวก็จะดีมากนะแล้วฉีด Filler เสริมกระดูกไปด้วยเมื่อรอบก่อนนะหมอฉีดกระดูกร่องฟันเคี้ยวช่วยให้ร่องแก้มดีขึ้น แล้วก็จมูกยกสวยขึ้น
ตรงร่องมันตื้นขึ้นนะคะ แล้วจมูกมันยกมันดูสวยขึ้นนะคะ
อืม ใช่ไหมเอาใครอยากจมูกพุ่งสวยแบบไม่ต้องไปผ่าตัดแก้ฐานกระดูกบริเวณร่องฟันเคี้ยวด้วยนะครับ บางคนทำจมูกมาสวย แต่ไม่ได้แก้ฐานกระดูกร่องฟันเคี้ยวนะจมูกก็จะจมลงก็จะเห็นร่องแก้มลึกนะครับ ใครอยากดูรูป before after กดแอดไลน์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอ แล้วทักหาแอดมินในไลน์หมอตอนนี้ได้เลย บอกขอดูรูปคนไข้จริง ทุกรูปเป็นรูปที่คนไข้สะดวกอนุญาตถ้าคิดว่าไลฟ์หมอวันนี้จะมีประโยชน์ฝากแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆด้วย